นวนิยายเสียงเรื่อง อย่าร้องไห้เพื่อฉัน ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 22 วรุฒวโรพงศ์ผุดลุกขึ้นยืนทันทีที่ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องทำงานส่วนตัวของเขา และก่อนที่ประตูบานนั้นจะเปิด เขาก็หันหน้าเข้าหาผนัง ชนิดตั้งใจเต็มที่ที่จะหันหลังให้ผู้มาเยือนในเวลานี้ คุณวรุฒครับ นายบุญธรรมเป็นทนายความเก่าแก่ของตระกูลวโรพงศ์เขาอยู่ในชุดซาฟารีสีเทาแก่ ในมือมีกระเป๋าเอกสารสีดำ และเขาก็วางมันลงบนเก้าอี้รับแขก ตรงหน้าโต๊ะทำงานของวรุฒก่อนจะทรุดกายลงบนเก้าอี้ข้างๆกันอีกตัวหนึ่ง ว่าไป คุณบุญธรรม เรื่องเรียบร้อยใช่ไหม น้ำเสียงของวรุฒแหบพล่า คล้ายๆคนที่พยายามระงับอารมณ์อะไรบางอย่างไว้ ครับ แต่กว่าจะเรียบร้อยก็เหนื่อย คุณหนูระดาวดีแกร้องไห้ลูกเดียวตลอดทางจนถึงสนามบิน ใจของวรุฒหักหายวูบไหวสะเทือนใจ จนน้ำตาไหลพรั่งพรูลงมาอย่างไม่รู้สึกตัว เป็นครั้งที่สองแล้วในชีวิตนี้ ที่น้ำตาลูกผู้ชายของเขารินไหลออกมา ครั้งแรกเป็นวันที่มนชยาตาย และครั้งนี้ วรุฒสั่นศีรษะแรงๆ มือที่ถือบุหรี่อยู่สั่นระริก ใบหน้าของชายหนุ่มเผือดลงไปจนน่ากลัว เขาพยายามซ่อนน้ำตา ซ่อนทุกๆอย่างภายในใจที่อัดแน่นแทบจะระเบิดอยู่แล้วเวลานี้ เอาล่ะ คุณบุญธรรมกลับไปก่อนเถอะ หากมีอะไรผมจะโทรหา นายบุญธรรมขมวดคิ้ว ดวงตาภายใต้กรอบกระจกของแว่นสีชานั้นเขม้นมองวรุฒด้วยดวงตาที่มองแววสนใจใคร่รู้เรื่องราวของครอบครัววรุฒมากกว่าที่เป็นอยู่ เขาสงสัยว่าเวลานี้เกิดเหตุการณ์อะไรนักหนา เรื่องราวมันถึงได้ยุ่งเหยิงนัก 2-3 วันนี้เขายังไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย แม้จะทำตามคำสั่งของวรุฒไปหลายเรื่องแล้วก็ตาม คุณวรุฒครับ นายบุญธรรมทอดเสียงอ่อน เขาเห็นวรุฒมานานแล้ว เรียกว่าตั้งแต่เด็กๆ เห็นวรุฒคล้ายคนมีทุกข์ร้อน ทนายเช่นเขาก็ไม่คิดจะทำเฉพาะหน้าที่เท่านั้น เขาต้องการสานน้ำใจคนในตระกูลวโรพงศ์ต่อไป ตราบนานเท่านาน เชื่อผมเถอะครับ ผมอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ เสียงของวรุษขาดเป็นห่วงๆ เถ้าบุหรี่กระจายบนพื้นห้อง บริเวณที่เขายืนอยู่ วรุษไม่อาจเห็นอะไรได้ในเวลานี้ เพราะม่านตาเขาพร่าพรายไปด้วยม่านน้ำตา นายบุญธรรมถอยกลับออกไปเงียบๆ และเมื่อประตูห้องปิดลง วรุษก็หันหน้ากลับไปหา ใบหน้าคมสันเขาซีดเผือด เขาก้าวเท้ายาวๆ ตรงไปยังประตู ล็อกมันอย่างแน่นหนา ก่อนจะหันมาฟุบหน้าอยู่ที่โซฟามุมห้อง น้องแพร เธอไม่ใช่ลูกพ่อ พอเห็นรถของสามีวิ่งเข้ามาในบริเวณบ้าน อาภาพรก็ยิ้มกับตัวเอง ก่อนจะก้าวยาวๆออกไปยืนรอรับเขาที่เทอเรส วรุษเดินมาด้วยท่าทางคล้ายคนใกล้ตาย หล่อนยื่นมือไปรับแฟ้มเอกสารมาถือ ใบหน้าสวยๆนั้น แต้มแต่งไปด้วยเครื่องสำอางมีราคาอย่างเก๋ไก๋ และมีรอยยิ้มพริ้มพรายอยู่ตลอดเวลา แต่วรุษไม่ทันได้มองใบหน้านั้น เขาก้าวยาวๆเข้าประตูบ้านอย่างเงียบๆ อาภาพรก้าวตามไป ในใจเต็มไปด้วยความอดทน หล่อนต้องพยายามตามที่บิดาพูดสอนมา เพื่อชัยชนะที่จะตามมาทีหลัง เหนื่อยหรอคะ หล่อนเดินขึ้นบันไดตามไปติดๆ แน่ใจว่าเขาไม่มีวันจะเดินไปที่ห้องเก่า อย่างเช่นที่เคยปฏิบัติมานานนัก เพราะ3 คืนมาแล้ว ที่เขาไม่เคยมองไปที่ประตูห้องนั้น กลับจากทำงาน ก็ตรงดิ่งเข้าห้องของหล่อนเลย เดี๋ยวก้อยจะไปเอาน้ำเย็นมาให้ หล่อนวางแฟ้มเอกสาร แล้วก็เดินไปยังตู้เย็นมุมห้อง หยิบแก้วน้ำเย็นออกมา พร้อมจานรอง นำมาวางไว้ตรงหน้าเขา ดื่มซะสิคะ จะได้ชื่นใจ เขามองหน้าหล่อนนิดนึง และอาภาพรเองก็เพิ่งสังเกตเห็นว่า ตาของวรุษแดงก่ำและดูออกจะบวมอีกด้วย ขอบใจนะคุณก้อย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หล่อนลุกขึ้นยืน อาบน้ำแล้วตามลงไปที่ห้องอาหารนะคะ ก้อยจะลงไปที่ครัว คุณแม่ไม่อยู่ ก้อยต้องทำอาหารเอง คุณแม่ไปไหน วรุษถามทันที ดวงตาที่ฉายแววเลื่อนลอยแต่แรก ดูจางไป และมีแววสนใจแทนที่ เขากับมารดาไม่ได้พบหน้ากันเลยตั้งแต่วันนั้น คุณแม่ไปทัวร์ต่างประเทศกับพวกคุณหญิงค่ะ ส่วนคุณพ่อก็ไปราชการชายแดน ทั้งบ้านมีเราสองคนกับคนใช้เท่านั้นแหละค่ะ ขณะที่หล่อนรายงาน สายตานั้นก็คอยจ้องมองอากัปกิริยาของสามีว่าจะเป็นอย่างไร ใจของหล่อนเต้นเร่า อยากจะให้เขาพูดออกมาบ้าง ว่าเขาทำอย่างไรกับเด็กคนนั้น หลังจากที่ทุกคนไม่ต้องการแล้ว แต่วรุษก็นิ่งเงียบ ไม่ปริปากอะไรอีกเลย กระทั่งเวลาอาหารผ่านพ้นไปแล้ว อาภาพรเห็นเขาเดินเรื่อยๆ ไปที่สนามหน้าบ้าน และไปหยุดอยู่ที่บ่อปลาคราฟของน้องแพร หล่อนไปสุดแขนเขาเบาๆ เมื่อเห็นเขามีอาการประหลาด คือทำท่าคล้ายจะสะเทือนใจ เมื่อมองดูปลาในบ่อ มือเขาเย็นเยียบ เมื่อหล่อนเกาะกุมไว้ เราไปทางโน้นกันเถอะค่ะ ไปนั่งที่ชิงช้ากัน ไม่ดีกว่า เรากลับขึ้นข้างบนกันเถอะคุณก้อย ผมอยากพักผ่อน ค่ะ ได้ค่ะ แม้จะรู้ว่าเพราะอะไร เขาจึงไม่ไปที่ชิงช้านั้น แต่อาภาพรก็ทำเป็นไม่ติดใจ หล่อนตามใจเขาอย่างเต็มที่ แล้วหล่อนก็แทบจะกระโดดตัวลอย เมื่อได้ยินเขาพูดว่า บางทีนะคุณก้อย บางทีผมจะแยกไปจากบ้านนี้ ไปอยู่ตามลำพัง คุณจะไปด้วยไหม ไปสิคะ ไปแน่นอนเลย ความจริงก้อยก็อยากอยู่กับคุณสองคนมาตั้งนานแล้ว แต่พูดไม่ออก งั้นคุณก้อยไปดูดูบ้านไว้นะ จัดสรรก็ได้ แต่ขอให้เป็นแบบที่เขาสร้างเสร็จแล้ว ชนิดเข้าอยู่ได้เลย ค่ะค่ะ ได้ค่ะ แล้วก้อยจะจัดการให้เองนะคะ ใบหน้าของอาภาพรสดชื่นขึ้นทันใด ราวกับดอกไม้ได้ฝนอย่างเต็มอิ่ม ดวงตาของหล่อนพราวระยับ ผิดกับดวงตาคมเข้มของสามีที่ฉายแววหม่นหมอง แววตาเขาไม่ปรากฏแววสุขสม ดังเช่นภรรยาเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่เรื่องที่เขาพูดกับภรรยาอยู่นั้น เป็นเรื่องดีงามซะจนฝ่ายนั้นละเมอ ใช่ ปากกับใจของวรุษไปคนละทาง เขากำลังคิดถึงเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งบัดนี้ล่องลอยห่างไกลเข้าไปทุกที และกำลังจะลอยลับไปไกลจนสุดขอบฟ้า ลดาวดี แกเป็นอะไรอาทร ดูเศร้าๆซึมๆหลายวันแล้วนะ ณัฐวุฒิเดินไปเดินมาอยู่หน้าเคาน์เตอร์จ่ายยา นันทกากำลังจัดยาอยู่ในนั้น ส่วนหมออาทรนั่งเหม่อลอยอยู่มุมหนึ่งด้วยท่าทางเหงาๆ พอได้ฟังคำถาม เขาก็ถอนใจยาวๆ ดวงตายังมีแววหม่น ฉันกำลังไม่สบายใจ ไม่สบายใจก็ไปกินเหล้าฟังเพลงเอาไหม ฉันพานายไปเอง เฮ้ยไอ้วุฒิ หมออาทรไม่สนใจคำพูดของเพื่อน เขาพูดไปอีกทางด้วยสีหน้าและแววตาครุ่นคิดกังวล ฉันรู้สึกบาปมาก แกว่ากำลังทำบาปหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ฉันก็ทำไปตามหน้าที่นะ ฉันพยายามไม่คิด แต่ยิ่งเวลาผ่านไปฉันก็ยิ่งทรมาน เด็กคนนั้นต้องมีอันเป็นไปเพราะฉัน นันทกาหยุดมือกับงานที่ทำอยู่ มองสบตากับพี่ชายอยากจะถามว่า พี่ชายหล่อนเป็นอะไรไป จึงได้เพ้อพกเช่นนี้ หญิงสาวเองนั้นก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนไปของหมออาทรในช่วงนี้เช่นกัน เขาผิดปกติไปมากทีเดียว แกสองคนคงจะยังไม่รู้อะไร เอาเถอะ วันนี้ฉันยอมเสียจรรยาบรรณของแพทย์ เล่าความลับของคนไข้ให้แกได้ฟัง เราอาจจะช่วยเด็กคนนั้นได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ณัฐวุฒิเดินไปทรุดกายลงนั่งใกล้ๆเพื่อนรัก เขาโอบไหล่หมออาทรด้วยแขนขวา เล่าไปเถอะเพื่อน เล่าไป เราสองคนจะรับฟังอย่างมีสติ หมออาทรขยับกายอย่างอึดอัดใจ เขาไม่ใช่คนสูบบุหรี่ จึงไม่มีวิธีระบายสิ่งคั่งค้างภายในใจง่ายๆ อย่างคนทั่วไป จึงอึดอัดและกระวนกระวาย จนตัวเองกลัดกลุ้ม เมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันตรวจผู้ชายคนหนึ่งเพื่อหาสาเหตุว่าเพราะอะไร ภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานจึงไม่มีบุตร แล้วฉันก็รู้ว่าเขาเป็นหมัน ทั้งณัฐวุฒิและนันทกายังคงนั่งฟังนิ่ง อาทรเล่าต่อไปด้วยน้ำเสียงสะเทือนใจ เขาเป็นหมันแน่นอน การตรวจไม่มีผิดพลาด แต่วุฒิแกรู้ไหม เขามีลูกมาก่อนแล้ว อายุตั้ง7 ขวบ อ้าว ณัฐวุฒิอุทาน เขามีลูกกับเมียเก่ามาก่อน วุฒิ ทีนี้แกเข้าใจไหม ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเด็กคนนั้น เด็กที่เคยมีทุกอย่างพร้อม ปู่ย่าที่รักเขามาก พ่อก็รักมาก เด็กนั่นน่ะ เวลานี้ไม่เหลือใครเลยสักคนในชีวิต แกถูกส่งไปอยู่แดนไกล ทั้งๆที่อายุแค่7 ขวบ ใจณัฐวุฒิกระตุกวาบ ขณะที่นันทกาหน้าซีดเผือด ทั้งสองคิดไปถึงลดาวดี วรุษ และอาภาพร เดี๋ยวนะ พี่ธร แล้วแม่ของแกล่ะคะ แม่แกไม่มี แม่แกตายแล้ว พ่อแกมีภรรยาใหม่ คนที่พากันไปตรวจนั่นแหละ น้องแพร ณัฐวุฒิผุดลุกขึ้นใบหน้าขาวจัดนั้นบัดนี้แดงก่ำ หัวใจวาบไหวในนาทีนั้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นันทกาถลาออกมาจากเคาน์เตอร์ด้านใน พี่ธร คุณวรุษใช่ไหมบอกกาสิคะบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไหล่ของนายแพทย์หนุ่มงองุ้มก้มหน้ามองพื้นสลับกับมือทั้งสองข้าง ที่ประสานกันอยู่ตรงหน้าของตัวเอง พี่ธร นันทกาเขย่าแขนเขาแรงๆจนข้อศอกที่กดอยู่ระหว่างเข่าพลาดหลุด นายแพทย์หนุ่มเม้มปากเมื่อมองอาการของหล่อน ใช่จ้ะกา ผู้ชายเคราะห์ร้ายคนนั้นชื่อวรุษ เขาถูกเมียชี้หน้าว่าเลี้ยงลูกชู้ นันทกายกมือทาบอกดวงตาเบิกกว้างนั้นมีน้ำตาซึมเต็มขอบตา น้องแพรของน้า โธ่เอ้ยทำไมโลกถึงได้โหดร้ายนัก น้องแพรน้องแพรของน้า แล้วนันทกาก็ร้องไห้ออกมา ราวกับสูญเสีย สิ่งที่แสนรักกระทันหันเหลือเกินสำหรับเรื่องนี้ ณัฐวุฒิถอยไปยืนจนติดฝาผนังด้านซ้ายของห้องนั้น มือไม้สั่นระริก เขาหวนคิดถึงมนชยา เธอไม่ได้ท้องกับวรุษ แล้วเธอท้องกับใคร หรือว่า ไม่ใช่ พี่วุฒิ น้องสาวโผล่มายืนตรงหน้า ดวงตาที่มีน้ำใสๆขังอยู่นั้น วาวโรจน์ฉายแววประหลาด มนเขาเป็นเด็กดีมาตลอด พี่ใช่ไหม พี่แน่นอนที่ทำร้ายมนจนมนท้อง แล้วเธอก็กระเซาะกระเซิงหาพ่อให้ลูกพี่ใช่ไหม ยายกา น้องแพรนั่นน่ะไม่ใช่ลูกคุณวรุษ แต่เป็นลูกพี่ที่ติดท้องมนชยา มนเขาไม่สัมสอน กาแน่ใจแล้วว่าน้องแพรนั่นน่ะเป็นลูกที่เกิดก่อนมนจะไปอยู่กับคุณวรุษ ยายกา พี่ ใจของนายแพทย์หนุ่มรูปหล่อแห้งผาก เรี่ยวแรงหายไปราวกับถูกกรีดเอาไป จากร่างกายสดๆร้อนๆ เขาแทบพยุงตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ ขณะเซไปนั่งยังโซฟาตัวเดียวกับอาทร มนชยา ณัฐวุฒิหลับตาลง ศีรษะพาดหงายอยู่บนพนักโซฟา ใบหน้าซีดขาวปานกระดาษ หรือน้องแพรจะเป็นลูกเขา ก่อนหน้าที่มนชยาจะไปกับวรุษ เธอขอให้เขาแต่งงานด้วยโดยเร็วที่สุด เพราะไม่แน่ใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เขาคิดอย่างงงงันในเวลานั้น ว่าหล่อนคงไม่มั่นใจในความรักของเขา ซึ่งเขาก็ตัดรักหล่อนอย่างง่ายดาย เพราะเวลานั้นมีคนรวยรออยู่หลายคน เขาไม่สนใจความรักของมนชยาที่มีต่อเขา ไม่สนใจว่าอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับหล่อน แม้หล่อนจะร่ำไห้ ปานว่าหัวใจจะขาด เขาก็ไม่แยแส แต่วันนี้ เวลานี้ เขากำลังคิดถึงมนชยาจนแทบจะขาดใจ กา พี่ กาเชื่อว่ามนท้องก่อนแน่ๆ เพราะมนเขาอาเจียนบ่อยๆ แต่ตอนนั้นกาว่าเขาเป็นโรคกระเพาะ พี่วุฒิ มนเขาไม่ท้องกับพี่ แล้วเขาจะท้องกับใคร เพราะเขาออกไปไหนมาไหนกับพี่คนเดียวเท่านั้น มนเขาท้องกับพี่ หูของณัฐวุฒิอื้ออึง ราวกับมีแมลงลงไปตีกันอยู่ในนั้นสักร้อยสักพันตัว แต่กระนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของนันทกาที่ดังลั่นราวกับตะโกนกรอกหูเขามา น้องแพรเขาเป็นลูกพี่ เป็นหลานของกา พี่วุฒิได้ยินไหม น้องแพรเป็นหลานกา เป็นสายเลือดของเรา จบบทที่ 22